สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ได้คลิปหวยคนสกุลจันทร์พร้อมทั้งเจ้ารับกินเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นกับเขาอยู่ที่ เข้าคนเดียวนะคะ เข้าคนเดียวค่ะ ห้าสองเนาะ เข้าที่ห้าสอง เสี้ยนหลายๆเสี้ยนมี สกุลจันทร์เข้าคนเดียวเนาะค่ะ หนึ่งงวดวันที่สิบหกมาแล้วค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะ คนสกุลจันทร์ ใจเย็นๆ เนาะ ให้เขียนก่อนนะคะ คนสกุลจันทร์งวดก่อนก็ให้เพิ่นเพิ่นเท่ากับรูดหามาเนาะหาศูนย์หาสองหายังหลายหาอยู่คือกัน ตัวเดียวเนาะก็เข้าอยู่ที่หาสอง ที่นี่ เจ้ารับกินก็อยู่นะ เจ้ารับกินอยู่เลยค่ะ งวดก่อนเจ้ารับกินยังฮะ จำไม่ได้แล้วอืมแต่ว่างวดนี้เจ้ารับกินเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ หาใบเก่าบ่เห็น ทิ้งเฮ็ดละทิ้งไปนำบ่ได้เก็บข้อมูลเด้อค่ะ เนาะ ส่วนมากจะไม่เข้า พองวดที่แล้วเข้านะ ตัววิ่งก็เข้าอยู่ค่ะ งวดนี้มีวิ่งวิ่งตัวเดียวค่ะวิ่งบนตัวเดียว เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ก่อนฝากกดติดตามก่อนยังคุยกัน เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ตัวเลขไปนำ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กตั้งแต่เช้านี่ค่ะท่านผู้ชม ตกบ่เช้าจักเที่ย เว้าดังก็บ่ได้ยินเนาะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวก เนาะ ให้เฮาผู้จักทำอย่าเว้าอย่าว่าเบิ่งกันซื่อๆเนาะเพราะว่า มันสิเบิดกำลังใจมันสิขี้คร้านเฮ็ดเนาะ ในการนำเสนอ คนสกุลจันทร์วิ่งบน เอาคน วิ่งบน เอา เขียนไปแล้วคนบน วิ่ง ห้าตัวเดียว วิ่งห้าตัวเดียวค่ะ ก็สิหาอีกว่าวะ ฮะ ห้าอีกแล้วงวดนี้ หาอีกแล้วค่ะ ห้า ศูนย์ ห้าศูนย์บ่มีขายมั้งค่ะ ห้าหนึ่ง มาทีกันเถอะเนาะ ห้าสาม ห้าสี่ เอาคือหาคือกันเด้อ ห้าเก้า คือหาคือกันแท้สิว่านี่ เขียนบ่ค่อยงามค่ะ เขียนไม่สวยไม่เป็นไร อ่านออกกับพ่อ ตัวใหญ่ๆเครื่องเย็นกระใหญ่ ล่าง <coughs> เจ้ารับกิน มาเบิ่งเจ้ารับกินนะคะ ล่างเพิ่นวิ่งตัวเดียว เจ้ารับกิน เพิ่นบอกว่าเอาหาเป็นตัวตั้งเนาะ ห้าเป็นตัวตั้งนะคะ มารุ่นนี้เป็นแปดค่ะ เจ้ารับกินหก มาอีกตัวคือแปดค่ะ เจ้ารับกินหก แล้วก็แปด มาล่าสุดคือแปดค่ะ ล่างวิ่ง เก้าค่ะ วิ่งเก้านะคะ ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้า สาม นี่คือล่างนะคะเนาะ นี่คือล่าง แล้วก็ตัวเด่น อ๋อ ตัวเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าเก้า ศูนย์หนึ่ง สามห้าเก้า เก้าจะจับคู่ ตัวกันคือเก้าสี่เก้าห้า มีกันน้ำเด้อค่ะ เก้าสี่ เก้าห้า นี่คือตัวกันเนาะค่ะเนาะ คือตัวกัน ค่ะ วิ่งบนห้า จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า ข้างล่างวิ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามค่ะ เจ้ารับกินหกค่ะ เลขเด่น มีหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า ก็ใส่ไปเลย ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า ถ้าเก้าก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า อ่าค่ะ เด่นหากับเก้าค่ะ ล่างวิ่งเก้า งวดก่อนเพิ่นกับเขาที่หาเนาะหาสองงวดนี้ก็ให้ตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมให้ตัวเก่า ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ อาหารเสริม สิบสอง oil plus สิบสอง oil plus เสริมทุกส่วนในร่างกายเน้นที่ดวงตาเนาะค่ะ เน้นที่ดวงตาดวงตาเขาแจ้งสว่างไสว นะคะน้ำ น้ำตาไหล ตื่นมายามมื้อเช้าน้ำตาไหลขี้ตาลายเนาะไปกินตัวนี้เนาะค่ะ ก็จัดโปรลดราคาถึงวันที่สิบหก สี่ร้อยบาท คู่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทนะ คู่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทค่ะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็ก ป้องกันกระดูกผุกระดูกพรุนแก้ปวด เพิ่นโทรมาว่าปวดฟันหายค่ะ โอ้เจ๊แดงเพิ่นก็นั่นเนาะเพิ่นว่าปวดฟันก็หาย มึงดูกินตัวนี้ไปนะ ปวดฟันหายเพราะฟันก็เป็นกระดูกเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกระดูกเหมือนกันก็กินหายนะคะ ปวดตามข้อต่างๆ อย่าปล่อยให้ทรมานกินให้ส่วงให้เซา เซาแล้วก็สิได้เซากินยา กินหลังอาหารสองเม็ดหลังอาหารทันทีเนาะ ตัวนี้ก็สองเม็ดหลังอาหารเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ เคยกินเวลาไหนก็กินเวลานั้น ถ้ากินเย็นก็เย็น ถ้ากินเช้าก็เช้าเนาะ แต่กระดูกหน่อย กินสองเม็ดพร้อมอาหารเช้านะ พร้อมอาหารเช้าเลยค่ะ แล้วก็ครีมของเรา หนึ่งชุดมีประกอบด้วย ครีมกลางวัน ครีมกลางคืน แล้วก็สบู่ สบู่ หนึ่งก้อน ตอนนี้มีแถมหนึ่งก้อนนะคะ สบู่ขาวก็มีหนึ่งก้อน ก็แถมสบู่ส้มหนึ่งก้อน เขาแถมสบู่ส้มเนาะค่ะ ท่านสั่งสบู่ขาวมาเขาแถมสบู่ส้มค่ะ ในชุดครีมนะคะ มีครีมกลางวัน มีครีมกลางคืน เจ๊แดงใส่มา ห้าปีแล้วค่ะ ผิวหน้ามันกระชับเต่งตึง นะ แล้วก็ผิวเฮาอ่อนไวค่ะ ผิวรู้สึกมันจะอ่อนไวแล้วจะนุ่มนิ่มแล้วก็กระชับรูขุมขนนะกันหนาเลี้ยวลงเห็นได้ชัดเนาะค่ะเนาะ เห็นได้ชัดเลยบ่ทำให้ผิดหวังไม่ใช่ครีมสาบสวยเหมือนท้องตลาดทั่วไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยบาทอย่างนั้นไม่ใช่เนาะเราอยู่ให้ทน ขายให้ทนขายให้นั่นไม่ใช่ขาย เอากำไรแป๊บๆๆขายได้แป๊บๆๆร้อยล้านสิบล้านไปเนาะค่ะเนาะอันนี้จะคงอยู่กับเราตลอดนะคะคงอยู่กับเราตลอดบ่สาบสวยค่ะ ไม่ใช่ว่า ใช้แล้ว ต่อไปจะไม่ได้ใช้อีกแบบนั้นเนาะคือเจ๊แดงเคยสั่งมาเนี่ย เห็นมันถูกเห็นมันน่าเชื่อถือสั่งมา สั่งมาแล้วถ้าได้สองเช้า เจ๊แดงทิ้งเลยเอาไว้น้ำมันนี่ก็หลายมันนี่ก็ให้ญาติให้แอดมินให้แม่บ้านแน่เนาะค่ะเนาะ ได้ใส่กันทุกคนเจ๊แดงใส่มาเพราะว่าซื้อมาเบิ่งทดลองมันสิดีอีหลีบ่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหน้าตาก็ดีนะ หน้าตาหรูหราชวนอันนั้นน่ะน่าเชื่อถือโปรไฟล์ก็ดีเนาะก็เลยซื้อมา คิดว่ามันจะดีก็เจ้าของเจ้าของราคาแพงเอาของถือเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใดใส่สองมือค่ะทิ้งให้แม่บ้านแล้วก็เอาให้แอดมินแล้วก็ให้ญาติเบิด เออซื้อมาตั้งหลายกล่องมันถูกเนาะ ซื้อมาตั้งหลายกล่องมาแจกถิ่มเบิด แล้วก็เคยใช้ราคาแพงๆเหมือนกันเด้อชุดละ สามพัน เออสองชิ้นชิ้นละพันห้าเนาะมาโปะหน้าหน้ากากทองคำเพิ่นน่ะตื่นเช้ามาอะไรมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนาะ บ่มีการเปลี่ยนแปลงอหย่างเลยสูตรตัวนี้เฮาบ่ได้ท่านทาลงไปเถอะค่ะท่านผู้ชม ท่านทานะกลางคืนน่ะตื่นขึ้นมาหน้ายามมื้อเช้าสิบ่ได้สิบ่ได้บานเลย สิบ่ได้ ปกติเจ๊แดงตื่นขึ้นมานะมันจะหน้าบานแม่นบ่แต่ถ้าใช้ตัวนี้ไปนะกลางคืนนี่นะ มันจะบ่บานเลยค่ะหน้าจะซอฟลงหน้ามันรู้สึกว่า มันไม่เหมือนคนตื่นนอนใหม่นะ ตื่นนอนใหม่ไม่ใช่หน้าบวมแม่นบ่ ถ้าท่านใช้อันนี้ไปแล้วหน้าจะบ่บวมเลย ของเจ๊แดงก็ใกล้สิเบิดแล้วแกะให้เบิ่ง แกะให้ดูเลย ใส่ประจำเบิดแล้วก็ใส่ต่อเบิดแล้วก็ใส่ต่อ นะคะ แล้วสิแกะให้เบิ่ง โห ในกล่องที่สวยหรูนะคะ นี่ ทิ้ง เจ๊แดงก็สิ มันอยู่ในนี้ นี่ มีฝาปิดอีกที เนื้อจริงๆก็สีขาวนวล นะคะ มันรู้สึกว่ามันเย็นอะเย็นได้ใจอีหลีเย็นเข้าไปถึงข้างในเลยค่ะ สวยไหม สวยไหมเจ๊แดงท่าหลายเกินไป ทาเยอะเกินไป ทาไปเถอะค่ะทาหลายอันใดบ่มีสิ่งแปลกปลอมบ่มีบ่มีอันตรายอิหยัง ทาลงไปทาแบบเข้มข้นทาแล้วทา ว่าสิทาหลายมันแฮ่งแพงติ <laughs> ทาลงไปเถอะค่ะเห็นบ่ หน้าสว่างไสวเลย ทาตัวนี้ลงไปก่อนก็ได้แล้วตามตัวนี้ทับก็ได้นะมันสิเห็นผลเร็วค่ะแต่ถ้าท่านประหยัดก็ทานี้กลางคืนทานี้กลางวันเนาะเนาะ สวยบ่ สดชื่นหน้ารู้สึกมันมีแห้งอ่ะ มันรู้สึกมันมีแห้งเนี่ย อุ๊ยท่านผู้ชมเอ้ย ป๊าดเด้งกินกับตาเลยนะนะนะ เจ๊แดงก็บ่เคยทาเนาะเพราะว่าทาแต่อาบน้ำมาก็ทาเลยบ่เคยทาแบบนี้ในช่วงระหว่างวันแบบนี้ เออเคยทา เคยทาตอนนี้เอามาใส่หลังมือเจ้าของนะ หลังมือตัวเองนะตอนนี้หลังมือมันเนียนละค่ะ เนียนแล้วแตะก่อนหลังมือหยาบหยาบเจ๊แดงมาทาโซ่ดูหลาย โซ่บ่อยหลายเนี่ย เนียนล่ะ แปลกนะ เออแปลกมหัศจรรย์อีหลี แต่ก่อนน่ะ หลังมือมันสิย่นสิเหี่ยวแล้วก็สิ แบบบ่มีออร่าตอนนี้มันเนียนค่ะเนียนแต่ก่อนมันบ่เนียนเนาะ แล้วมันละเอียดอะมองด้วยตาเจ้าของละเอียดเลย เนาะ สวยงาม มันเรียบนะมันเรียบมันละเอียด มันบ่หยาบคือแต่กี้มันบ่เป็น อันเป็นรูเป็นรูเป็นรูนะ มันขุมขนมันเล็กลงไหมคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนเว้ามาหลายแล้ว เอาเลขให้แล้วจังขายดอกผู้ใดอยู่นำก็อยู่ผู้ใดบ่อยู่ก็ออกไปนะเนาะ อืม เจ๊แดงไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันเจ้ารับกินหกกับแปดนะคะเพิ่มไม่ตัวหนึ่งคือแปดที่แรกมาตัวเดียวคือหกบ่ทันได้ลงคลิปมากวันนี้เสริมมาอีกคือเจ้ารับกินหกกับแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนส่วนวิ่งบนเพิ่นห้าส่วนวิ่งล่างเพิ่นเก้าค่ะเนาะของคนสกุลจันทร์เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะที่อยู่ด้วยกันจนจบสวัสดีค่ะ